ทำบุญอาจตกนรก คนลำบากชอบโชว์นมแต่คนโคตรรุ่งชอบตายาย สวัสดี Sunday ครับ ช็อตเด็ด Premier League กับผมแชมป์พีรพลครับ บอลมาดึกไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังแล้ววันนี้ ฟังแบบปังๆ มันๆ แบบเหมือนนี่แจ็คเก็ตของเรานะครับ อันนี้เป็น business ใหม่ของเราฮะ ในการเอา fashion item ไม่ว่าจะเป็นหมวก แจ็คเก็ต จีนส์รองเท้าเป้ whatever แล้ววีโกแกลของเราจะบึ้มบอมสีนะฮะแรกๆนี่ทำกันสนุกสนานหลังๆนี่มีศิลปินแล้วก็คนในวงการแฟชั่นเยอะแยะมากมายมาเป็นลูกค้าของเราจนมาวันนี้ขอโทษทีนะฮะ กระเป๋าแบรนด์เนมไม่ว่าจะเป็นหลุยส์วิตตองหรือชาแนลตอนนี้วีกอแกลโดยคุณวิวพงษ์ชนกบอมกระจาย ถ้าสนใจก็ ขึ้นให้ดูข้างล่างนี้วีโกแกลก็เข้ามาดูได้นะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้ว ของที่เจ๋งที่สุดไม่ใช่ของที่แพงที่สุด ของที่เจ๋งที่สุดคือของที่มีชิ้นเดียวในโลก และถ้าเกิดพูดถึงหนึ่งทีมที่ดังที่สุดในโลก คุณเป็ดครับ อันนี้ วันนี้จะพูดเรื่องของลิเวอร์พูลนะฮะ แต่จริงๆลิเวอร์พูลคือนกนะฮะ แต่คนชอบมาแซวๆก็เป็นเป็ด เป็นเป็ดเทศนะฮะ ผลงานของคุณประทีปคชบัวหนึ่งในนักวาดรูปที่โด่งดังที่สุดในเอเชีย ฉะนั้นวันนี้ เสื้อสุดสีสัน ความสวยของศิลปะ ช็อตเด็ดลิเวอร์พูลและปืนสงกรานต์อาร์เซนอล แชมป์ จัดไป วันนี้มีเด็ดๆมาฝาก3 matches สิงห์วิลล่า สติลซูซ่าตื่นเต้นเป็นบ้า นาที 85 จอห์นแม็กกินมิดฟิลด์สกอตยิงอย่างฟินครับ สตีฟเจอราร์ดตำนานลิเวอร์พูลวันนี้ผจกอตวลพาวิลล่าบุกชนะอินซีคริสตัล 2-1 ชนะ 2 นัดรวดพุ่งขึ้นมาที่ 11 ปืนสงกรานต์อาร์เซนอลครับ หลายคนถามทำไมถึงเรียกเขาแบบนั้น ก็ไปย้อนหาคำตอบได้นะครับ ที่ช่องแชมป์จัดไปเราเคยอธิบายเรื่องนี้ไปแล้วนะฮะ เจ้าบ้านแดงขาวยิงกระจายทีมเยือนเซฟกระจุย แลกกระสุนกันมันครับ เช็ดมือพลัสคาน โอ้โห เขาบอกนี่อาจจะเป็นหนึ่งในโกที่ดีที่สุดในโลกตอนนี้เลยนะฮะ แอรอน แรมสเดล มาดูช็อตช็อก of the season กันครับ ซาก้าพลิ้วโคกเซฟซ้ำแต่ชื่อก็บอกแล้วว่าโอบาเมยังไม่เข้าเฉยเลย แต่เข้าครึ่งหลังเลขโปรดอาเซฮ่าฮ่า บุคโยซาก้า ตัวจี๊ดวัย 20 ครับ เป็นประตูที่ 3 of the season และ 10 นาทีหลังจากนั้น กาเบรียล มาร์ติเนลลี่ กองหน้าบราซิลอายุเท่าซาก้าลงมาแทนซาก้า 2 ดาวรุ่งจัดไป 2-0 อาเซชนะ 5 จาก 6 นัดล่าสุด จองที่ 5 ไล่ตามจ่าฝูงแค่ 6 แต้ม และปิดท้ายด้วยนกแดงลิเวอร์พูลครับ เปิดลูกพี่เอ เจอทีมฉายานักบุญ The Saints Southampton นะครับ วันนี้ขอพูดเรื่องทำบุญนิดหนึ่งครับ เพราะว่าไม่กี่วันก่อนนี่มีช็อตเด็ดซึ่งเป็นปรากฏการณ์เลยนะฮะ เมื่อวันพุธที่ 23 พฤศจิกายนเนี่ยพิธีกรข่าวที่ดังและก็มันที่สุดในไทยคนหนึ่ง หมาเก๋า ดนัยเอกมหาสวัสดิ์กับคุณแมวสาวอมรรัตน์เนี่ยได้จัดหนักพูดเรื่องการทำบุญบริจาคกับวัดเนี่ยนะครับได้น่าสนใจสุดๆ กับประเด็นเงิน 63 ล้าน พระ วัด บาปหรือบุญ โดยพูดเรื่องนี้ประมาณ 3 นาทีนะครับ ตั้งแต่นาทีที่ 1 ชั่วโมง 3 นาที 34 วิไปจนถึง 1 ชั่วโมง 7 นาที เดี๋ยวท้ายโชว์จะขึ้นลิงก์ให้นะครับ ผมคิดว่าทุกคนในประเทศนี้ควรที่จะดูโชว์นี้ อ่ะ มาลงสนามครับ แค่ 95 วิโชตาทิม และถ้าไรเยอะสมาธิหรือติดเกมเนี่ย วันนี้ตัวรุกโปรตุเกสเหมา 2 ครับ แล้วก็นาที PPTV 36 Thiago Shoten Sexy 3-0 already โอ้โห สุดยอดครับ นี่แหละครับ พลิ้วเรียกพ่อลิเวอร์จัดไป 4-0 ครับ ขึ้นมาเป็นที่ 2 ชั่วคราวนะฮะ เพราะว่าคืนนี้ยังมีอีกนะฮะ หลายคู่เลยทีเดียว ตอนนี้นกแดงจี้จ่าฝูงสิงห์เชลแค่เพียงแต้มเดียว ส่วนช็อตเด็ด of the day หลังจากมีกระแสโอ้โห แก้ผ้าโชว์นมยิ่งดังเนี่ย อาจจะเป็นเหตุผลซึ่งสังคมยิ่งพัง คือการโชว์เซ็กซี่เนี่ยไม่ต่างอะไรกับการขับรถเลย คือเด็กอายุ 8 ขวบถึงอาม่าเกินร้อยทุกคนสามารถเหยียบมิดขับรถเร็วได้หมดฮะ แต่จะมีสักกี่คนที่ทำตามกฎและชีวิตนี้พูดได้ว่าไม่เคยชน ไม่เคยถูกชน ไม่เคยสร้างปัญหาภัยอันตรายให้กับทั้งตัวเอง คนรักและก็คนรอบข้าง กระแสความโป๊ก็เหมือนกันเลยครับ การจะโชว์ร่องโนบราปั๊มนม แก้ผ้าเนี่ยใครๆก็ทำได้ครับขอแค่ใจกล้าๆแต่ถ้าเกิดสื่อแล้วก็สังคมโดยรวมให้ความสนใจแล้วไปส่งสัญญาณให้คนรุ่นใหม่เชื่อว่านี่คือหนทางเดียวที่จะได้ความสนใจเราก็คงจะบรรลัยแล้วก็ไปกันไม่ไกลในสังคมที่ชอบความขาวโด่งเต่งตึงแบบฝืนธรรมชาติสุดๆแล้วก็ปรุงแต่งแบบโอเวอร์แต่งรูปกันเนี่ย ใช้เวลามากกว่าทำงานเนี่ยก็อาจจะเป็นเหตุผลครับว่าคุณอาจจะฮิตกันแค่ในไทยแต่ออกจากไทยไปไม่มีใครให้ราคาไม่มีใครสนใจคุณแต่ประเทศที่เจริญแล้วบรรลุแล้วมีความสุขร่ำรวยมั่งคั่งยั่งยืนกลับให้ราคา รูปวาดคนแก่ที่สร้างมาจากซีอิ๊วหวานขายกันเป็นแสนล้านและเร็วๆนี้ผมจะมาจัดไปครับว่าทำไมคนทั่วไปอาจจะฝันอยากเก็บรูปสาวสวยแต่งตึงนมชมพูแต่เศรษฐีคนเก่งคนฉลาดตัวจริงเลือกซื้อรูป ตา ยาย และพรุ่งนี้เจอกันใหม่อ้ออย่าลืมไปดูช็อตเด็ดพี่ดนัยนะครับสวัสดีครับผม